ไปไว้ช้า
แบบปาปาระเบิดไปเอเยอะ อย่าเข้าตัวตายพี่
ไม่ใต้น้ำดำมาตัวหนึ่งเว้ย ใต้น้ำดำใต้น้ำดำทางขยะเขียวทางขยะเขียวใต้น้ำอะ ทางขยะเขียวพี่ตรงนี้ตรงเนี้ย ไปไหนไปไหนละ
เอซีดูซอยไว้ แต่เราเราน่าจะชนะป่ะ
ข้อไหนข้อไหนข้อไหน
ซีอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ซีเดินเลยเดินเลยเดินเออะ
มีหมุนตัวนึงนะบาสมีหมุนตัวนึงนะ
ซีเดินเดินซอยเลยเดี๋ยวพี่เดินห้องใหญ่ มีนะซีซ้ายมีสองตัว
มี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 
มีพี่มีมี
เอียอยู่กองบนอะ
เฮ้ย
อักบู
ซีเพิ่ง
ไอ้เฮียหน้าแม่งเด้งว่ะ
ประเด็นมันรู้เว้ย
โอ้สวย
แห่แห่เอกับหมุนเมื่อล่ะ
เออพี่เอก่อน
เออ
เอกับหมุนนะ
ตีไป ตีม
เออ
เฮ้ยซีมันเอาอ่ะเฮ้ย
า
เอ เอสามหมุนสองนะ
โอ้ได้กันนี้
เฮ้ยตัวนี้สนุกแน่ เอาใหม่เอาใหม่เข้าเอด้วยบัส ซอยซอยเยอะๆหน่อย
เอสามหมุนสองป่ะ หมุนขึ้นตัวหนึ่งแล้วก็ดักตัว
ไม่ต้องแล้วหมุนอ่ะ หมุนหมุนหมุนไม่หนู
เอเข้าแล้ว
เดี๋ยวเข้ามาแล้วช่วยหน่อย
เจ็บด้วย เหลือสิบเก้า
วางวางวางคนเดิมวางคนเดิมอย่า หมุนหมุน หมุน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 
Bomb has been planted.
ตัวนี้หมุนมั้ง
ผมที่สามแยกตัวนะ
ตายแล้วสามแยกตัวอยู่สามแยก
ตายตายสามแยกตาย
สวย
เด็กแค่ไม่ตายสักตัวว่ะเด็กแค
perfect team เว้ย perfect team perfect
่ เอาเรื่องเว้ย perfect team เว้ย ไม่ไม่ไม่
สวยเมื่อกี้สวยแล้ว
ไอไอสามแยกโดนระเบิด
ไอ้บัสหลังมาบัสหลังมาบัส
เฮ้ยมาไงวะหลังอะ
แม่งมาหลังได้ว่ะไม่ต้องไปดูหลัง
ห้องใหญ่ห้องใหญ่
เมื่อกี้นี่ไม่ได้เขียนด้วยโทษโทษ
อักบูไม่โคตรแรงเลย
สวย ห้องเล็กปลา เอาของเกียร์แม่งมาห้องกระจกปลาไปวางบีเลย ไม่ต้องหนีแล้วมันอยู่นี่
โอ้ยเจ็บแล้วเจ็บแล้วอยู่ห้องเล็กอะห้องเล็กอะ
แอบแอบตรงนี้แอบเนี่ยเออแอบไม่ให้แอบขวาด้วย
เออ อักกันอะ
วางเลยได้ป่ะล่อมัน
โอเคอักบูเว้ย
Bomb has been planted.
เจ็บแล้ว อยู่ห้อง โยกไปกลางเลยโยกไปกลางเลย ลงมาแล้ว
มีกู้เลยมีกู้เลย
ขวาขวาขวา
มันเจ็บแล้วเมื่อกี้เมื่อกี้ผมยิงมันเหลือแดงอ่ะพี่พี่บาสมามาเหลือแดงมั้ยพี่เหลือแดงมั้ย
All right, let's move out.
ใต้น้ำลงไป อืม
โทษทีว่าจะช่วยไม่ทัน
ยิงแม่งไม่โดนด้วยแหละ
โอ้โหไม่ต้อง
อยู่ไหนอยู่ไหน
โอ้โหเฮียดันหาเรามาด้วยอยู่หมุนล่าตัวหนึ่งหมุนล่าตัวหนึ่ง สองตัว
ตัวหนึ่งแดงข้างล่าง
มีตัวมีตัว
ตัวหนึ่งดวงกล่อง
ได้อยู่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 
ไปใต้น้ำแล้ว เออล่าเลย เซฟเออ
เออสาม
เอ้ยสวย
ไอ้เฮียทำไมกูยิงไม่ได้เลยวะโทษ
เอ้ยไม่เป็นไร
มันเลือดเยอะกว่าเราก็ต้องล่า
All right, let's move out.
ลองดันมานะพี่ พี่บาสหลังพี่บาสเอามาหน่อยพี่บาสเอามา ตายตายเกี้ยโง่
ไปเดี๋ยวยัดระเบิดหมุนให้หน่อยเดี๋ยวพี่ขึ้นเอง
ควันไปด้วยควัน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 
ยัดดิยัดดิดิ
มาแล้ว
มีไว้หมุนยังไม่ตายนะ
ตาย ตายพี่บาส
สวย วะคงมันคงจะยอมแล้วแหละ
โอ้เจ็บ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 
เนียน
โอ้พี่
โอ้ยเมาผมช้า โทษโทษโทษ
โอ
เอาไปเลย้วางไปวางเลย
อย่าไปวัดอย่าวัดเราเล่นชิด
วางแม่งเลย
เอ้ยเขาใหญ่เขาใหญ่อ้อมบีเขาใหญ่อ้อมบี
เร็วพี่ ไปมีแล้วแต่เลย
เราวางก็ชนะแล้ว
ลองเล่นเล่นเกมกับมันหน่อยดิโหดึงเชียงมันหน่อย
ไหนไหนไหนผมเมาส์ผมช้าพี่ผมโทษ เมาส์ผมช้า ดี พี ไอ สี่ร้อยเองช้าไม่ได้เมาส์มันเล่นสิบ
ย่อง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 
พวกเกี้ยนี่กูฝากแม่งกะตั้งในระดับไกล
เล็กสามแยกด้วย
มันมาหมุนวะ
หมุนละ
วันเลยวันเลย
เจ็บอยู่เจ็บนะเจ็บแล้วตัวนี้เจ็บมาก
เฮ้ย
มันลงล่างมั้งอันนี้
โดนยิง
Bomb has been planted.
เรียบร้อยบอกแล้ว
โอ้
โอ้โหเหี้ย
ผมโทษพี่ความผิดเป็นที่ผมพี่แม่งยังไม่ตาย
เอามามามา
อย่างนี้พี่ยิงไม่ได้
ถ้าวางเอเราชนะเราเมื่อกี้
เฮ้ยดึงเชิงมันหน่อยดิโห
เดินเล่นเดินเล่นแบบ
เล่นกับมันหน่อย นี่เป็นไงล่ะทำเชิงดึงเชิงมัน เดี๋ยวยี่ power ดักดกหนึ่งอ่ะเดี๋ยว
พี่ฟาร์มโทษนะพี่เมื่อกี้มาผมช้า
แพ้แพ้
Bomb defused.
มาผมมันช้าพี่ โทษ
Mission fail.
แพ้เอมันเดินแพ้เอเข้าเอเลยเข้าซอย
ที่สองอะ เจ๊ตาย
อ๋อห้องเล็กห้องเล็กห้องเล็ก หลุมสองตัวบ้านหลุมสองตัว
ห้องเล็กห้องเล็กห้องเล็ก
เอ้ยเอาอยู่
ออกมาเลยออกมาแล้วห้องเล็กก็ที่นี่หน่อยเออสวย
เอาเหี้ย
ตอนนี้มาห้องใหญ่แล้วเฮ้ย
ระวังห้องใหญ่ระวัง
ห้องใหญ่นะห้องใหญ่
ห้องใหญ่กำลังมา
ห้องใหญ่
ห้องใหญ่
Bomb has been planted.
มันยังไม่มามันกำลังมา
หมุนหมุนหมุน
พี่เจจบไป
หมุนตัวหนึ่ง
ลองเล่นบอกเดี๋ยวผมน่าจะตายให้
ไอเนมเล่นห้องใหญ่เลย เนมเล่นห้องใหญ่ดิ ไม่ใหญ่ก็ซอยอ่ะ ไม่ต้องให้มันอยู่ตรงนั้นแล้ว
โหรอรอรอเจ็บหนักสามแยก
โหอาร์โบ
โหเหลือที่
ผมแหลกเมื่อกี้แม่งมากอ่ะ
โอ้รอเหลือสิบเหลือสามเอาใหม่ดิ
พี่เจลองเล่นหน่อยเดี๋ยวผมฆ่าตัวตายให้
กี้ไฟกี้ไฟเลยตกพี่ เมื่อกี้ผมไฟเลยตกอ่ะมันแหลกมากอ่ะ ไม่รู้เป็นไร
Bomb defused.
วงสวยแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่
แต่สัมผัสช้า
ไฟเลยตกพี่ไฟเลยตกแดงแดงจัดเลย
Mission fail.
พวกเราแม่งมันไม่ค่อยสังเกตไงว่าเวลาเขายิงไหนต้องสังเกตด้วย
เออสังเกตหน่อยดิ
ต้องไวๆแม่งเราชนะเนอะ แล้วหัดฟังเสียงอ่ะสำคัญ
แต่มันมีเสียงเพลงใครไม่รู้อะเลย
เออเสียงเพลงใครอ่ะ
จี
เสียงเจแหละ
ระวังหลังพี่นิดระวังหลังผมเลยพี่นิดระวังหลังด้วยนะ
โอ้โห
วางเลย
วางเลยนิดวางเลยนิด อย่าล่าอย่าล่าวางห้องเล็กมาด้วย
หมุนหมุน
ห้องเล็ก
เจ็บเจ็บหน้าเด้งแล้ว
เนมย่องเก็บเสียงเนม
เก็บวางดินิฟ วางล่อมันเลยให้
เอายิงเลยนี่ยิงเลย
เออ
เอาไง
เอาไง
เอเอ็มเดิมเอย้ำเอเอเลย
เรามา
เอง่ายสุดแล้วเอ
ไปเอเอ
เอาเลย
ง่ายสุด
พี่สายมันดันมา พี่สายเรามันดันมา
ดันมาก็ยิงเลย
โอ้ยพี่วางโดนระเบิดพี่วางโดนระเบิด
ลงดูว่าลง
เออสวย
เอาเอาเลย
ห้องเล็กห้องเล็กไอ้หนู
ไปดันดันหลังมาดันหลังห้องใหญ่ห้องใหญ่ ห้องใหญ่นะระวังนะ
วางวางคนนึงวางคนนึง
วางเลย
ห้องใหญ่สองห้องใหญ่สองห้องใหญ่อยู่สองตัว ห้องใหญ่สองตัวเลย
Bomb has been planted.
อย่าอย่าเข้าไปดิอย่าเข้าไปยิงให้มันออกมา
มันมาสอง
มาซอยดักซอยด้วยดิ
โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งเจ็บเยอะ
เอ อ
Red team win.
เหลือสิบ
เออแค่ชนะสองตาเว้ย
เออ
สลับสลับให้เป็นดัน